นี่เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งนะครับหน้าปัด โอ้โห เสียงแรมอากาศเข้ามาแบบ แม่งอย่างกับรถฟอร์มูล่าเลยอ่ะ สวัสดีครับพบกับผมครับปอ TNP Jeep Specialist ครับวันนี้ครับต้องบอกว่าเรามีสุดยอดรถหนึ่งคันครับคือ Jeep Gladiator แต่ Gladiator คันนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่าครับเดิมๆขับไม่เป็น ลงมาถึงเมืองไทยครับต้องบอกว่ารถคันนี้ครับวิ่งมาเพียงแค่80 กิโลเมตรนะปัจจุบันนะครับแต่แต่งไปครึ่งล้านต้องถามว่าการแต่งรถคันนี้ไปครึ่งล้านมีอะไรบ้างพิเศษยังไงน่าสนใจยังไงวันนี้ครับไปชมกันครับ ต้องบอกว่ากระบะวันนี้ที่เราเรียกว่า Jeep Gladiator เนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยให้สมญานามว่า King of Truck ถามว่าทำไมถึงเป็น King of Truck ครับเพราะรถคันนี้ครับราคานี่เกือบเกือบ6ล้านนะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็น Gladiator Rubicon คันนี้ครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 3,600 cc 285 แรงม้าต้องบอกว่าระบบเกียร์นะครับฉลาดมากๆแต่ที่มากกว่านั้นครับคือระบบขับเคลื่อนของช่วงล่างที่มีตั้งแต่โหมดที่เรียกว่า Sway Bar โหมด Trail นะครับโหมด Off Road Plus และมากกว่านั้นเนี่ยเป็นรถที่ได้รางวัลของการลุยที่เราเรียกว่าการแข่งขันประเภทเรียกว่า Trail Race นะครับแต่ไอ้ Trail Race หรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมเชื่อว่าเรา Review กันมาหลายครั้งแล้วแต่วันนี้ครับรถคันนี้ผมบอกว่าแตกต่างกับรถคันอื่นโดยสิ้นเชิงไม่เหมือน Gladiator คันต่างๆที่ผมเคย Review มาต้องบอกครับแต่งไปครึ่งล้านครับคันนี้ครับของแต่งรวมๆที่เรา รวมภาพมาให้เห็นเนี่ยกว่า9อย่างมาดูกันครับว่า9อย่างเนี่ยมีอะไรบ้างครับ อย่างที่หนึ่งครับต้องบอกว่ากันชนตัวนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปเกิดมาเนี่ยมัน steel bumper อยู่แล้วแต่เรามาใส่ตัว rack ตัว U นี้เพิ่มเข้าไปนะครับ อันที่สองครับเป็น winch เนี่ยย่อของวานนะครับปกติสลิงตัวนี้จะมีตั้งแบบเชือกแบบเคเบิลที่เป็นเหล็กสลิงผมเลือกแบบที่เป็นเชือกตัวนี้ผมว่ามันดูคลาสสิกและดูสวยกว่าทำให้กันชนหน้าตัวนี้จะดูดุขึ้นนะครับแล้ว steel ตัวนี้เวลาเราลุยอะไรเนี่ยปลอดภัยกว่ามากกว่านั้นครับตัวกันชนตัวนี้เราสามารถถอดให้เป็นกันชนสั้นได้แล้วปกติจะมี cover ตรงนี้ปิดอยู่แต่ผมถอดออกเพื่อความเซ็กซี่นะครับต้องบอกอันที่หนึ่งอันที่สองคือ bumper steel bumper and winch นะครับ อันที่สองครับ ล้อแม็กนะครับต้องบอกว่าเป็น XD ลายนี้เป็น 10 ก้าน ขอบ 20 นะครับ ยางที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นของโตโย ขอบ 20 ต้องบอกว่ารุ่นนี้ชื่อ Open Country จุดเด่นของลายนี้ฮะเป็นลายที่ใช้เรียกประเภท All Terrain ล้อของเราที่เราจัดมาให้ XD ลายนี้ผมบอกเลยนะครับ เป็นสเปคของ Jeep เป็น 5 รูของ Jeep โดยเฉพาะ ต้องบอกล้อที่เป็น Ready Stock สำหรับ Jeep ที่เป็นของแต่งเนี่ยมีชื่อที่ TAS ย่อมาจาก TNP Auto Service ที่เดียวในประเทศไทยครับ ต้องบอกว่าล้อชุดนี้นะครับในประเทศไทยผมนำเข้ามาเพียงแค่ชุดเดียว เพราะอะไรครับ เพราะผมไม่อยากให้แต่ละคันเนี่ยขับรถซ้ำกัน ต้องบอกว่าลายนี้แบบนี้มีคันเดียวในไทยครับ ล้อนะครับ วงหนึ่งประมาณ 15,000 5 วงก็ประมาณ 75,000ยางเส้นหนึ่งสักตีสัก11,000ก็5เส้นก็ประมาณ 50,000 กว่าบาท เฉพาะล้อกับยางนี่ประมาณแสนหน่อยแล้วครับ โช้คที่โรงงานมีมาให้นะครับ เป็นโช้คของ Fox ความสูงสูงขึ้นจากเดิมเนี่ยประมาณ 2 นิ้วครับ หน้ากว้างของแกนโช้คประมาณ 2.5 นิ้วทำให้มีรับเขาเรียก absorb การกระแทกได้อย่างดีครับ ปกติ body นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำแต่ตัวนี้เราเรียกว่า body color ตัว body color คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สีตัวนี้เป็นสีพิเศษที่เรียกว่าสีของโกบี้เป็นคอลเลกชันพิเศษตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งบอกว่าตอนนี้หาซื้อสีนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ ไม่มีขายแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยากให้ผมหาให้นี่เลิกคุยกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า body color เนี่ยทำให้สีเนี่ยรถเนี่ยดูวายแล้วดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ล้อตัวนี้แล้วแต่งเนี่ยยื่นออกมาจากซุ้มเนี่ยประมาณ2-3 นิ้วโดยประมาณจะทำให้รถดูแบบเหมือนเขาเรียกว่ายักษ์ตัวใหญ่แล้วกันนะ ก็ผ่านไปทั้งหมด 4 รายการนะครับล้อกับยาง หลายๆคนถามผมว่า ไอ้เหล็กอันนี้มันคืออะไร เหล็กอันนี้ครับ นี่ครับปั๊บเอาไว้ทำอะไรอีกมีคนถามครับปกติเราจะมี rack ด้านบนหลังคาใช่ไหมครับ วิธีการครับ ปีนขึ้นไปครับ เราสามารถขึ้นไปเหยียบอย่างนี้ได้ครับปั๊บเพื่อหยิบของนะครับ หรือว่าเราขึ้นไปยืนด้านหน้านะครับปกติเราจะมี rack ด้านบน ตัวนี้ก็จะมี rack คู่อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เราใส่เฉพาะอันหน้าก่อนเพื่อไม่ให้ดูเยอะเกินไปนะครับ อันต่อมาครับ อันที่ 6 ครับ รายการที่ 6ปั๊บนี่ต้องบอกว่า cool มากๆครับ คืออะไรครับปกติ ram air นะครับ จะเป็น ram air เดิม ram air ตัวนี้นะครับ เป็นการดูดอากาศของ engine ดูดจากฝั่งนี้ครับฟึบผ่านช่องนี้ ผ่านเข้ามาตัวกรองอากาศกรองฟิลเตอร์ และเข้าเครื่อง ram ตัวนี้จะใหญ่กว่าของเดิมทำให้ดูดอากาศเข้ามาได้ดีขึ้น เดี๋ยวฟังเสียงครับ รายการต่อมานะครับรายการที่ 7 ครับต้องบอกว่าอากาศเข้ามาดีแล้วจากกรองดูดอากาศเข้ามาผ่านกำลังอัดของเครื่องไอเสียจะต้องออกโล่งด้วยไม่งั้นรถจะวิ่งได้ไม่ดีนี่ครับ ท่อสูบจากบอร่าออกข้างละ2ข้างละ2รวมเป็น4ปลายนะครับต้องบอกว่าใบนี้ที่ผมเห็นในประเทศไทยน่าจะมีใบที่2ใบแรกเนี่ยของคุณก๊อฟพันธวิทย์นะครับเป็นGladiator สีดำคันแรกๆของเมืองไทยคันนี้น่าเป็นคันที่2ที่ใส่ตั้งแต่ front pipe middle pipe แล้วก็มาที่ปลายเมาส์พักต้องบอกว่าชุดนี้แสนกว่าบาทนะครับของบอร่าให้เสียงเป็นยังไงมาฟังกันครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคุณกำลังขับรถอยู่ริมหาด อากาศกำลังดี sunset กำลังลงเพียงแค่ทำแบบนี้ครับ ปั๊บโอ้โห แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนครับ แล้วลองดูครับ สุดที่รักของคุณออกมายืนแบบนี้ได้ครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ ชีวิตมันดีดีครับปิดครับปั๊บ ปั๊บ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับปวดหัวครับ นี่ครับ ต้องบอก option อันนี้ในเมืองไทยครับมีที่ TNP Auto Service เท่านั้นครับ ต่อมาครับวันนี้ต้องบอกว่ารถคันนี้ครับเป็นคันที่ tune up มาเยอะที่สุดในประเทศไทยเช่น เครื่องยนต์นะครับเป็นตัว 3,600 cc V6 285 แรงม้าเกิดมาจากโรงงานเอาจริงๆเนี่ยเวลาเคลมจากโรงงานเนี่ยมามันไม่มีใครที่มาได้เต็ม 100% หรอกเพราะมันขึ้นอยู่อากาศน้ำมันไฟแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันวันนี้เนี่ยเราทำการเปลี่ยนกรองอากาศเนี่ยให้อากาศเข้ามากขึ้นเปลี่ยนท่อเสียเนี่ยให้อากาศออกได้มากขึ้นทำให้เข้ากับออกมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราปรับครับเรียกว่าอากาศน้ำมันไฟหรือการ tune up วันนี้ครับรถคันนี้เนี่ยได้ทำการเป็นการ tune up มาก่อนนะครับตามกราฟ dyno ต้องบอกว่าการจูนของเราเนี่ยจูนจากเยอรมันนะฮะโดยกราฟเนี่ยต้องบอกว่าสีแดงเนี่ยคือ before น้ำเงินนี่คือ after ต้องบอกว่ากราฟเนี่ยเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงรอบเนี่ย 3,500 มาถึงกราฟก็เปลี่ยนเลยนะครับตั้งแต่แรงม้ากับรอบเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่ากราฟเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแรงม้า 20 กว่าตัวเนี่ยต้นและปลายจะดีขนาดไหนเดี๋ยวไปลองขับด้วยครับ เครื่องเพิ่งจูนมาใหม่เสียงจะเป็นยังไงจะแรงขึ้นขนาดไหนไปดูกันครับ โอ้โห88 กิโลเมตรต่อแม่งปังเต็มสุด ดูครับ ตอนนี้รอบนะครับจะล็อกอยู่แค่ 3,000 นะครับ เพราะว่ารถจอดอยู่เดี๋ยวเราไปดูตอนวิ่งครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้น้ำมันเหลือน้อยแต่ยังวิ่งได้ครับป้าย ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ Jeep Gladiator ต้องบอกว่า รถคันนี้นะครับวิ่งมาเพียง 88 กิโลเมตรเท่านั้นต้องบอก 88 กิโลเนี่ยคือผ่านจากการจูนมาแล้วนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้ชิปโดยตรงเนี่ยต้องบอกว่ามาจากอเมริกาเลย ต้องบอกรถคันนี้นะครับเป็นสเปค right hand drive เครื่อง V6 285 แรงม้าแต่วันนี้ผ่านการจูนมาแล้วเนี่ย1 stage 1 stage ของเราเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้างครับเปลี่ยนกรองกับเปลี่ยนท่อไอเสีย ทีนี้สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปครับคืออากาศเนี่ยมันจะเข้าได้มากขึ้นแล้วก็ไอเสียจะออกได้มากขึ้นแต่สิ่งที่ตามมาครับ เมื่อส่วนผสมเนี่ยอากาศน้ำมันไฟเนี่ย มีค่าแปรผันที่เปลี่ยนไป เครื่องเนี่ยจะตอบสนองได้ไม่ดีที่สุดเราเลยต้องทำการเรียกว่าจูนอัพหรือปรับจูนใหม่เดี๋ยวผมจะพาไปลองครับว่าเสียงจากการจูนแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู kick down แรกนะครับ ตอนนี้เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งนะครับนับผ่าน โอ้โหเสียงแรมอากาศเข้ามาแบบ แม่งอย่างกับรถฟอร์มูล่าเลยอ่ะ นะอารมณ์เสียงมันได้เลยนะบอมนะ
ได้พี่
อารมณ์เสียงมันแบบบอร่านี่ขนาดต้องบอกว่าเสียงแบบเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆด้วยนะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆนะ
เมื่อกี้มันขึ้นถึงกี่รอบแล้วพี่
เมื่อกี้ประมาณเกียร์ 3น่าจะประมาณ
ประมาณ
5,000
5,000
แตะเป็นมานะครับแตะเป็นมา โอ้โห เสียงได้เลยอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองครับ เสียงคือขาเข้าอ่ะ ผมรู้สึกได้เลยว่าแรมอากาศอ่ะมันดูดได้ดีมากถ้าสมมติเราใช้รอบอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 หรือ 4,000 เสียงมันจะไม่ลั่นแต่เมื่อไหร่รอบถึง 5,000 เนี่ยอาการเปลี่ยนแล้วเสียงออกจาก ไอเสียครับ แบบ ชัดมาก ข้อนี้ถามผมว่าตอบโจทย์เลยคือถ้าขับอย่างเงี้ยครับคือ day use เลยไม่ได้แบบ รู้สึกท่อดังธรรมดา แต่เมื่อไหร่ถ้าเรา kick down ครับอารมณ์ของท่อจะเปลี่ยนครับเดี๋ยวดัง นะพอเรียกมาปุ๊บมันมาเลยนะ แข็งไม่บอมช่วงล่าง
ไม่เท่าไหร่
ถือว่ายังนั่งสบายนะ
นั่งสบาย
นิ่มอยู่นะ
มาเดินฐานทัพเราแล้วนะครับโอ้โห ฐานทัพใหญ่นะครับต้องบอกว่า เจ้าของโชว์รูมนี่เนี่ยเขาบอกนิสัยดีมากๆนะครับ และวันนี้ครับผมก็ได้พาลองนะครับ ต้องบอกว่า Jeep Gladiator คันแรกของประเทศไทยครับ ที่ออกมาเพียง 80 กิโลเมตร ก็แต่งเต็ม ต้องบอกของแต่งนะครับ 9 อย่างกว่า 500,000 บาท กับ King of Truck ครับ รถกระบะที่มีฟังก์ชันของการลุยมากที่สุดในประเทศไทย และต้องบอกว่ารถคันนี้ครับ เป็นรถที่แต่งเต็มมากที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้ วันนี้ครับผมเชื่อว่านะครับ การได้ดู Review ของผมวันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ ก็สำหรับใครที่ชอบ Review ของ TNP Jeep Specialist นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ถ้าใครถูกใจครับ เพียงแค่คุณคอมเมนต์นะครับว่าตามคำถามที่ผมถามนะครับ รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ และแต่งไปเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นครับ คุณกดแชร์นะครับ และพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับ ตามคำถามที่ผมถามไปครับ แล้วส่งนะครับคำตอบมาที่ Line ของ TNP Jeep Specialist ครับ เราจะร่วมลุ้น random นะครับ 3 ท่านลุ้นรับครับโปโลเท่ๆจาก TNP Jeep Specialist ไปเลยครับ